รีวิวพัดลมเพดาน lucky มิตซู สามสิบหก นิ้ว ตอนติด ขอแปะขอแปะ คิว อาร์ ก่อน อันนี้คือโรงงานเขาไม่ได้ใส่น็อตตรงนี้มาให้ แต่เรามาใส่เอง เปิด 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 เปิดไม่ได้ ขาอันนี้ใช้ของคาวา คาวาสั้น พัดลมอันนี้เป็นของมือหนึ่ง แต่ว่าขาจะดูเก่าหน่อยเพราะว่าเป็นขามือสองของของคาวา ขาของมัน เบอร์สองเริ่มแรงแล้ว เบอร์สาม ไอ้เบอร์ เบอร์ ไอ้เบอร์สาม เออ ไอ้ ไอ้เบอร์สอง เบอร์สอง โอ้โห ลิ้นพันหมดละ แรง แรง เบอร์หนึ่ง แรงมากตัวนี้ ผลิตเดือน วัน วันที่สี่เดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่